เอาละครับ หลังจากที่ผมเล่นมา สัก2ชั่วโมง 3ชั่วโมงนะ ผมไปไล่ทำ quest หลายอันเลยนะ จริงๆมีเพิ่งจะโดนติดลบไป 30 นะ ก็ไปรับผู้หญิงมาอยู่บ้านคนหนึ่ง ซึ่งก็คือ หมอสมุนไพรนี่เลย
How is life treating you?
น่ารัก จีบทุกวันเผื่อจะได้ สักวันจะเป็นของเรา ติดลบค่าโน่นค่านี่ โอ้โห ผมเพิ่งจะรู้ว่า
I need some water, boss.
เวลาบ้านมี limit อ่ะ มันจะต้องไปทำ quest เพื่อปลด limit ในการสร้างนู่นนี่นั่น ผมไปทำโคตรนาน กว่าจะได้ไอ้ storage แล้วกว่าจะหาที่ตั้งได้ โอ้โห จะร้องไห้ ไกลมาก เหนื่อยมาก แต่มันยังติดค่าสถานะอยู่2สถานะ เหมือนมันจะหิวน้ำ เงินในตอนนี้เรามีกี่บาท 48 บาท วัด เงินผมหายไปไหน หรือว่ามันหาย คอมผมแม่งสู้ไม่ไหวว่ะ สู้เวลาเจอหมา มาหลายตัว ลุมอ่ะ มันกระตุก นี่เลยของที่ผมสะสม <laughs> สะสมเอามายัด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 ไว้ เบอร์รี่ เบอร์รี่คือฤดูที่แล้วได้เบอร์รี่มา ค่อนข้างเยอะ ภารกิจคือ 700 อยู่ไหนวะนะ โอ้ กลับไปหาลุงแม่งอีกแล้ว โคตรไกล เหนื่อยวะ เล่นเกมนี้นะครับ ผมแนะนำเลยเล่น2คนขึ้นไป เล่นคนเดียวแม่งยังเหงา ลุงพาผมส่งได้เปล่า ผมไม่ อยู่
Hello there.
เคยนั่งครั้งหนึ่งมันก็คือการวาร์ปแหละ วอลโลนี่ ที่ไหนวะ
See you soon.
ฝั่งตรงข้าม 40 บาท
How are you?
ก็ได้อยู่อะ ไปฝั่งตรงข้ามกัน ถ้าแต่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แค่ย้ายจากตรงนี้มาตรงนี้ เป็นไง สุดยอดไหม สุโกยเดสนี่ 400 กว่า จาก 700 กว่า เหลือ 400 กว่า โอ้โห แล้วเราวิ่งไป แม่งอาหารไม่ได้พกมาสักอัน จะรอดไหมเนี่ย โอเคอยู่ แอมไฟ เวนชานาต้องแดงต้องแดง เฮ้ย หน้าเห็ด คิดแล้วตายไหม ยังไม่ได้กินสักอันเลยเห็ดอะ เห็ดมันย่างไม่ได้ผมเอาไปขาย ไม้หิน สติ๊กผมเอาไปขายหมดอะขายยับ กินได้ไหม โอ้โหโอกาสติดพิษโอ้โห ค่าความหิวนะมันก็ได้อยู่อันนี้ก็เป็นเหมือนสมุนไพรหรือเปล่าผมเก็บไปเยอะมากเลย ฤดูที่แล้วอะ อันนี้ผมมาอยู่ autumn แล้วนะครับ ผ่านอันแรกมามันเป็น summer แล้วก็เป็น autumn นะ กินไม่ได้ละ <laughs> ผมล่า เป็ด ล่าปลา ล่าอันนั้นนี่ก็ไม่ใช่ล่า หมูปลา2ตัวหมา2ตัว คอมแม่งกระตุก การ์ดจอไม่ไหวครับการ์ดจอจะไปหวันละ300กว่า เฮ้ย ของฟรี ของดีของดียังไม่เจอ เพราะว่าเกมนี้มีโจรผมไม่เจอสักตัว ในเกมผมมีโจรไหมเนี่ย โอเค200กว่า ชิบหายของเอาไปไว้บ้านหมดเลยเราไม่มี อะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นไรหวังว่าจะไม่ตายฉันหวังว่าคงจะหนีรอด ระหว่างไปทางบ้านลุงผมเจอหมาใช่ ถ้ารอดเราก็จะรอดถ้าตายเราก็จะตาย รู้สึกสกปรกนั่นเหรอ เนื้อสด เนยอ๋อ ได้ยินเสียงแล้วแม่งเลย อย่านะ มาแล้วสู้ไม่ได้กูไปแต่ค้อนด้วยค้อนปะล่ะค้อนปะล่ะ เก่งแล้วค้อนไหมกินค้อนมาเอา มาดิ แม่งเอ้ยมีแต่ค้อน ไปซะ ไปเลยไปไกล บ้าบอที่สุด ระหว่างไปบ้านลุง หมอหมูป่าโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็แย่แล้วฮอก อย่านะ อย่านะ อย่าอุ้ยเชี่ยจะตายตายไปเนี่ยชิบหาย โอ้มันเหนื่อยอ่ะ เรียบร้อย หมูชนคู่